กล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ ครั้งหนึ่งมาแล้วในฤดูฝน มีการเตรียมปักดำกล้าข้าว ทุกครอบครัวก็จะออกไปไถนาเตรียมการเพาะปลูก มีครอบครัวของชายหนุ่มอยู่คนหนึ่ง ที่กำพร้าพ่อ ก็จะออกไปปฏิบัติภารกิจเช่นเดียวกัน วันหนึ่ง เขาไถนาอยู่นานจนสายตะวันขึ้นสูงแล้ว เขารู้สึกเหน็ดเหนื่อยอ่อนเพลียมากกว่าปกติ และหิวข้าวมากกว่าทุกวัน ปกติแล้ว แม่ผู้ชราก็จะมาส่งข้าวให้ทุกวัน แต่วันนี้กลับมาช้าผิดปกติ เขาจึงหยุดไถนา เข้ามาพักผ่อนอยู่ใต้ต้นไม้ ปล่อยเจ้าทุยให้ไปกินหญ้า สายตาเหมือนมองไปทางบ้าน รอคอยแม่ที่จะมาส่งข้าวด้วยความรู้สึกกระวนกระวายใจ เพราะยิ่งสายตะวันก็ยิ่งสูง ยิ่งแดดยิ่งร้อน ความหิวกระหายก็ยิ่งทวีคูณมากขึ้นไปอีก ทันใดนั้น เขาก็มองเห็นแม่เดินเลียบมาตามคันนา พร้อมกับกล่องข้าวน้อย เขารู้สึกไม่พอใจที่แม่เอากล่องข้าวน้อยนั้นมาช้ามาก ด้วยความหิวกระหายจนตาลายอารมณ์ร้อนพลุ่งพล่าน เขาก็คิดว่าในกล่องข้าวน้อยนั้นคงกินไม่อิ่มเป็นแน่ จึงเอ่ยต่อว่าแม่ของตนว่า
อีแก่ มึงคือมาช้าแท้ ก่องข้าวเอามาแต่ก่องน้อยน้อย กูสิกินอิ่มติ
ผู้เป็นแม่เอ่ยปากตอบลูกว่า ถึงก่องข้าวสิน้อย แต่ก็น้อยต่อนแต้นแน่นในดอกลูกเอ๋ย ลองกินดูซะก่อน ด้วยความหิวความเหน็ดเหนื่อย ความโมโหหูอื้อตาลาย ไม่ยอมฟังเสียงใดๆ เกิดบันดาลโทสะอย่างแรง จึงคว้าไม้เข้ามาตีแม่ที่แก่ชราล้มลง แล้วเดินไปกินข้าวจนอิ่ม แต่แล้วข้าวก็ยังไม่หมดกล่อง จึงรู้สึกผิดชอบชั่วดี รีบไปดูอาการของแม่ และเข้ามาสวมกอดแม่ ชายหนุ่มร้องไห้โฮ สำนึกผิดที่ฆ่าแม่ของตน ด้วยอารมณ์เพียงชั่ววูบ เมื่อชายหนุ่มปลงศพแม่แล้ว ขอร้องชักชวนญาติมิตร ชาวบ้าน ช่วยกันปั้นอิฐ ก่อเป็นธาตุเจดีย์ บรรจุอัฐิแม่ไว้ ให้ชื่อว่า ธาตุก่องข้าวน้อยฆ่าแม่ จนตราบทุกวันนี้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ทำดีกับพ่อแม่เมื่อยามท่านยังมีชีวิตอยู่ ดีกว่าไปสำนึกได้เมื่อยามท่านจากไป ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องว่างยังวุ่นด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ